ครับเสร็จแล้วพี่ๆมีแกงเนื้อหน่อไม้นะครับวันนี้ทำไป กับไข่เจียวนะครับกรอบๆเลยทุกคน ตำน้ำพริกกะปิครับ กับกระเจี๊ยบนะครับทุกคน แล้วก็กระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอยครับไปเสร็จเรียบร้อยกินข้าวกัน
มันแข็ง ยก น้อยยกน้ำไม่ไป ไม่อร่อยได้ไงอ่ะน้ำตาลหรืออะไร
อร่อยเลยน้ำพริก น้ำพริก นี่ทำไม่ได้เลย เดี๋ยววิ่งไปซื้อก็ได้
ไม่ไม่รู้จะลดไม่รู้ลดความอ้วนยังไงจาก ไม่แต่เจ๊จะตอมใจ ตอมใจเรื่องอะไร
กระเจี๊ยบครับวันนี้กระเจี๊ยบตำน้ำพริกกะปิ มามากินกันพี่ๆเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆเดี๋ยวทอดไข่อีกอย่างครับไปเดี๋ยวไปทอดไข่กันก่อน นี่ครับ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยคุณยายเห็นหรือยัง
มาครับกินข้าวกันทุกคนแกงเนื้อ
อย่าไปล้อเล่นกับความ
เดี๋ยวทอดไก่ทอดไข่อย่างพี่ ร้อนๆเลยครับแกงเนื้อหน่อไม้พี่ๆเพื่อนๆได้ใบกะเพราครับพี่ๆ ไข่เจียวหมูสับต่อครับทุกคน มากินกับน้ำพริก ไข่ต่อแล้วพี่ๆใส่น้ำมันครับ พี่ๆเพื่อนๆน้ำมันร้อนแล้วเตรียมตัวทอดทุกคน ไข่ห้าฟองครับ กับหมูสับ กินกับน้ำพริกกะปิทุกคน มามากินข้าวกันพี่ๆทอดได้กรอบๆเหลืองๆ
ยิ้มหน่อยน้องพี่ พี่ปุ้ยว่าเหรอ
ครับกินข้าวกันทุกคนไข่เจียวกรอบๆกับน้ำพริกกะปิ ป่ะพี่ๆเพื่อนๆกินข้าวกัน